มาครับทุกคนมาคัดคนออกจาก clan กันนะครับสำหรับวันนี้เนาะเพราะว่า กิลหรือว่า clan ของเราเนี่ย มันไม่พัฒนาสักทีไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร พอผมเข้ามาดูใช่ไหมมาดูคน on นี่ดูนี่ วันสองวันนี้พอรับได้นะแต่ว่าถึงขั้นสิบเก้าวันยี่สิบกว่าวันสูงสุด ไอ้เก้าสิบสี่วันเออ ผมรู้ละสาเหตุที่ clan เราไม่พัฒนาเนาะเพราะว่ามันมีคนไม่ on ไม่ใช่มีคนไม่ on มันมีพี่ๆเขาน่าจะเลิกเล่นกันไปเออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมก็จะขอคัด ตัวพี่เขาออกก่อนนะถ้าพี่เขากลับมาเล่นอยากเข้า clan หรือว่าเข้ากิลอีกครั้งค่อย add มาใหม่นะครับ <laughs> พี่ๆครับอ่า น่าจะเยอะอยู่นะเยอะมาก ผมจะคัดตั้งแต่ ไอ้สิบวันขึ้นไปนะ อยู่ขั้นเก้าวันถึงหนึ่งวันเนี่ยอันนี้ยังยังไม่คัดออกจะคัดออกตั้งแต่สิบวันขึ้นไปเนาะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีคนดูที่ผ่านทางกันมานะครับขออยู่กับผม TD_ZERO อีกเหมือนเดิมนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็เกริ่นกันไปแล้วเนาะว่าจะคัดคนออกจากคิวจากกิลหรือว่าจาก clan อ่ะโอเคครับ คนแรกนี่ผมจำไม่ได้อ่ะไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะ ต้องขออนุญาต ไล่ออกจากกิลก่อนนะครับไปครับคนแรก ไปละไล่ออกไปคนที่สองน่าจะเป็นพี่ไนท์เออถ้าผมจำไม่ได้ถ้าถ้าผมจำได้นะน่าจะเป็นพี่ไนท์ น่าจะเลิกเล่นกันไป นาน <laughs> ยี่สิบสี่วันละ ขอปลดออกจากกิลนะครับอืม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพี่เจพี่เจษหรือเปล่าไม่รู้อะ ขออนุญาตนะครับพี่ชายไปนะครับสามคนคนที่สาม มืดพี่มืด ต้องขอเช็คก่อนโอ้โหพี่แกเป็นสายบิน ต้องขออนุญาตขับออกนะครับพี่ชาย ไหนอะ ถ้าอยากจะกลับเข้ามากิวหรือว่าแคนก็ ยินดีต้อนรับเสมอนะครับอ่า ไปครับ L ป้าย L คนเดียวของกิวเรา อ่า อันนี้แมวนำโชคขอคัดออกก่อนนะครับเพราะว่า มีเพื่อนๆหลายคนว่าอยากเข้ากิวด้วยเออ ก็ต้องขอ สำรองที่นั่งไว้ให้ พี่ๆเขาก่อน เอะอะเอะอะ เอ้า เอะอะนี่เป็น ไอ ดี ผมนะผม on ทุกวันแต่ว่ามันขึ้นว่าไม่ไม่ on อะ สามสิบสี่วันอะ ใช่หรือเปล่าวะ อ้าวผมว่าระบบแปลกๆละ ไอ ดี อ่ะเนี่ยผมผมเล่นอยู่นะผมเข้าเช็คอินทุกวันเลย อ่ะ นี่คนสุดท้ายเพื่อนเลย เก้าสิบสี่ วัน ไปครับ แล้วก็สายฟรี ไปครับ อืม แล้วก็ไปครับ ไปอีก น่าจะเยอะอยู่นะ ทั้งหมดเรามีอยู่ที่ สามสิบแปด คนเนาะ อันนี้น้องเล็กไปเลยครับ หกสิบ กว่าวันละ ทีนี้ หกสิบหก วัน แป๊บเบส พี่เบส ไปครับพี่ชาย แล้วก็ใครอะไม่รู้ ไปครับอีก สามสิบสี่ ไม่ใช่ดิ สี่สิบเอ็ด วัน อืม ใครอีกอะทีเนี้ย ไปอีกครับพี่ชาย <laughs> คัดออกแบบว่ารัวๆ เอะอะ อันนี้ผมเอง ผมขอเตะตัวเองออกแล้วกัน ไปครับ แล้วก็ ไปอีกหนึ่งคนครับ ตอนนี้จาก สามสิบแปด เหลืออยู่ที่ สามสิบสอง คนละ ไปอีกครับหนึ่งคน แล้วก็ไปอีกครับหนึ่งคน โลเฟียส อันนี้ยังขั้นนี้อยู่ ยังถือว่าได้อยู่ เจ็ด วัน ไปอีกครับ ถ้าผมเตะใครออกที่แบบว่ายังออนอยู่ แต่ว่ามันขึ้น อันนี้ของผมว่ามันเกินสิบวันไปก็แจ้งผมได้นะครับ เพราะว่าผมแปลกใจกับท่าของ ไอ ดี ป้ายเหลืองของผมนะ เพราะว่าผมออนอยู่ทุกวัน แต่ว่ามันขึ้นไม่ออน สามสิบ กว่าวันนะ เออ <laughs> อ่ะ ก็คัดไปอยู่ที่ ยี่สิบ กว่าคนนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ สิบแปด คนเนาะ เออ คัดไปละ อืม พอสมควรแล้วทีนี้ อืม อือหือ เนี่ย เหลือ อยู่ที่ สิบแปด คนที่ยังออนอยู่นะ ปัจจุบันเนี่ย มีใครแอดมาอีกไหม ไม่มีนะครับ เออ สำหรับการลองขอเข้ากิว มา แล้วก็การอัปเดตเข้ามาวันนี้นะครับ เหนื่อยกันอีกแล้วครับคุณดู เพราะว่ามันมีท่าของกระดานหมุนเข้ามา อีเวนต์กระดานหมุนเข้ามา เหนื่อยกันอีกแล้ว เหนื่อยกับทางของเอเก็บทางของขอนค้อนดาวตกไป เพิ่งจะสิ้นสุด มีภารกิจใหม่เข้ามาอีกแล้ว โอ้โห น่าจะไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลย อีเวนต์ต่ออีเวนต์กันเลยทีนี้ เดือนนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวขอหมุน ขอ sample ก่อน แล้วก็ตัวกาชาน่าจะลดลงมานะครับคนดู แต่ก่อนมันเป็นไอ้สิบตัวกาชาเนาะ ตรงเจ็ดตัวกาชาเนี่ย เออ มันเป็นสิบตัวกาชา ไม่รู้ว่าปรับแค่อันนี้หรือเปล่า แค่ไอ้ ตั๋ว แต่ว่า rate การออกยังไม่ปรับไหม อันนี้ไม่รู้หรือว่าปรับตั๋วแล้วก็ปรับ rate การออกบ้าง อืม กระดานหมุนเข้ามาเป็นลีโอนาร์ดกบแดง โอเคครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปผมจะให้คนดูดูอันนี้นะ ในห้องทดลอง ผมรีไว้ผมรีห้องทดลองรับอ่ะ แล้วเจอแบบนี้อ่ะ สุดจัดเลยคนดู ผม <laughs> ผมรีมาเจอน่ะ กบฟ้าสามตัวแล้วก็กบแดงอีกสี่ตัว เออ จะปล่อยให้โอกาสแบบนี้หลุดมือไปได้ไงคนดู จัดไปครับครั้งแรก หนึ่งร้อยเพชรม่วง เออ คิดตันเนาะมันต้องเป็นคิดตันม่วง จัดไปอีกครับ อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลไปอีกครับ โอ้โห ดูว่าผมจะเหมากระดานหรือเปล่า โอเค โอเคเลย เชื่อไหมว่ามันจะออกเป็น โอ้โห ออกกบฟ้าแล้วครับ <laughs> ดูว่ากบแดงอ่ะ มันจะอยู่ที่สุดท้ายหรือเปล่า เอ้ย ไม่ว่ะ ไม่เหมาว่ะ ไม่เหมา ไม่เหมาว่ะ ไปครับ ขอกบฟ้าอีกหนึ่งตัว โอ้โห ไม่ใช่กบฟ้าเดี๋ยวต้องเป็นกบแดง อ่ะ ได้แค่นี้ครับคนดู <laughs> แต่ว่าคิตตันระดับกลางเนี่ย ผมได้มาสี่หมื่นละ เดี๋ยวรอรุ้นรอบต่อไปว่าให้มันมีคิตตันระดับสูง มาให้เปิด ผมจะเอาคิตตันระดับกลางเปิดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอรีนี่ก่อน เฮ้ย รีดีป่าวะ ขอ sample ก่อน เผื่อออกหกสิบ เอ้ย <laughs> สมพรปากว่ะ ออกหกสิบ โอเค มา มา สำหรับดาวตกนะครับคนดูอีกสองวันน่ะ ค่อยจะทุบได้อ่ะ แล้วก็มันมี <laughs> มันมีอีเวนต์นี้เข้ามาด้วยนะ อีเวนต์เขาวงกตน่ะ เออ ของรางวัล ยังเหมือนเดิมครับของรางวัล อืม แต่ว่าทางด้านของ อืม อะไรล่ะ ตู้กาชา เดี๋ยวขอเช็คก่อน ตู้บินเหลืออีกแค่สองวันนะครับ ไม่รู้ว่า จี เอ็ม คิดอะไรอยู่ เอาทางด้านของตัว <laughs> น่าจะให้คนดูปั้นเป็นสายบินหมดเลยไหมเนี่ย มีโคนี่สาวน้อย แล้วก็มีทางของมูลในอำเภอเข้ามา คู่กันกับทางของตัวโคนี่พูดนะเออ จะเอามาให้คนดูสร้างเป็น ไอ ดี อันนี้หรือเปล่า ไอ ดี ไอ ดี บินนะเออ เข้ามาคู่กันเลยนะ เพราะว่าคอมโบมันมี อยู่หลักๆก็คือเขาจะใช้เป็นท่าของโคนี่เนี่ยโคนี่สาวน้อยกับท่าของมูนอำเภอคู่กันกับ โคนี่พูดเออเขาจะเป็นสายบินดุเนาะ แต่ว่า จี เอ็ม เขาปรับ ทางด้านของป้อมให้มีเลือดเพิ่มขึ้นมานะ ถ้าของสายบินก็จะจัดการป้อมยากขึ้นมานิดนึงย้ำว่านิดนึงนิดเดียวไม่เยอะไม่เยอะ ไป ปรับ เดี๋ยวหาคน ตีป้อมกันหาคนตีป้อมกัน โอ้โหดาบชรวัน ไม่เป็นไร หืม เจอมูนว่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะสู้เขาได้หรือเปล่ามาลองดูครับคุณดู <laughs> ไปครับ อย่าลืมกัน อย่าพากันลืมทำภารกิจไอ้กระดานหมุนนะครับเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ใหม่เข้ามา ดาวตกผมน่าจะเก็บ ไอ ดี ละสี่ร้อยมั้งสี่ร้อย สองร้อยนี่แหละประมาณนี้แหละ เดี๋ยวค่อยไปทุบพร้อมๆกันนะครับคนดูอีกสองวันเนาะ โห สู้ก็ได้หรือเปล่าเนี่ย ขอพัดไปก่อน แล้วก็แช่แข็งไว้ก่อน ตามด้วยอุกกาบาต ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี รองไม่ออกเลยว่ะคนดู ไทร่านตัวของวินดูหรือว่าคนที่พูดน่ะไม่ออกว่ะ ผมกะว่าจะทำเป็นสายบินตึงๆน่ะ ไอ ดี รองอ่ะแต่ว่าไม่ออกให้ผมอ่ะ โอ้โห แล้วดู มากันไม่ยั้งเลยทีนี้ ยังยื้อได้อยู่ ยังฝืนยื้อได้อยู่ บ่าวช้างกับคนกินน่ะ เอาเริ่มแหลกแล้วทีนี้ อย่าฝืนเลย <laughs> ไม่ได้ก็อย่าฝืนเลย อ่ะคนดู สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีไม่ไม่มีอะไรเนาะก็แค่มา ทำ ที่นั่งกิวให้ว่างไปยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าที่นั่งอ่ะ สำหรับใครที่อยากเข้ากิวก็เชิญได้นะครับกับท่าของกิว ที่ดี Zero Nine เออ เอา กิล TD_ZERO เก้าเนาะเออลืม <laughs> ลืมชื่อคิวตัวเองละ เออใครช้ำใครอยากเข้ากิลด้วยหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ อยากเข้ากิลก็สามารถเข้ามาร่วม กันได้นะครับ กระดานหมุน อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคนดูเพราะว่ามันสู่มันเข้าสู่กลางเดือนละไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วคนดูอ่ะ ก่อนปิดคลิปก็ขอให้คนดูกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับหรือว่าสามารถพูดคุยคอมเมนต์ก็ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคนดูสวัสดีครับ